เราได้ยินเสียงเด็กอะเห่า
ไม่ค่อยได้ยินเสียงเห่าได้ยินเสียงเห่าวันนั้นนะ ที่เห่าแล้วน้องภูมิ น้องภูมิถอยหลังผงะไปเลย
โจรเข้าบ้านแล้วเสียงเห่าเสียงเห่า
มันเห่าเป็นด้วยเหรอ
ช่วยเอาบนหัวออกไหมลูก
เป็น
มันไม่ค่อยเห่าเหรออยู่บ้าน
มันเห่าก็ต่อเมื่อหมาตรงข้ามเห่าอ่ะ
เห่ารับกัน
เห่าตามเขา
ไว้มันมีอะไรตกใจหัว
ไว้สะบัดผม
สะบัดหัวหน่อย
ตรงกลาง
ดอกไม้
พี่ว่ามันไม่เจอใครไงไม่รู้จะเห่าใคร
ลงมาอีกหน่อยเออ ไม่พอเวลามีเพื่อนเห่าถึงกล้าเห่าถ้าเขาตัวเดียวกลัวคนเข้ามาจับ ไปเห่า
ในดงพงหญ้า
เออดูข่าวนั่นไหมที่หมาโดนเฝ้าบ้านแล้วโดนตัดขา
เออ
อุ้ยน่าสงสารชิบเองเลยอ่ะ
น่าสงสารอ่ะใครตัดอะชาวบ้าน
ไม่คือเขาไปเที่ยวแล้วเขาก็ให้หมาทิ้งหมาเฝ้าบ้านพอกลับมาปรากฏว่าหมาโดนตัดขาขาดแล้วโยนก็ไปอีกบ้านหนึ่ง
หมาชิบะด้วยนี่
ซึ่งมีหมาที่มีหมาไซบีเรียนฮัสกี้อยู่แล้วไม่รู้
เออใช่ค่ะ
โอ้ย
ว่าแต่เขาคิดว่าน่าจะมีคนตัดมันนะ
น่าสงสารอ่ะ
พันเหมือนของพี่เต๋าอ่ะ
โยนขามันทิ้งอ่ะ น่าสงสารค่ะมันขาดอ่ะหูมันแหว่งด้วย
อืม
ตัดโอ้โหเร็วอ่ะ
คือตัดแล้วทิ้งด้วยเห
โอ้
เออ
รอไม่ได้เอาไปใช้ประโยชน์อะไรเอาให้เอาไปอะไรนะข้างบ้านเอาไปแทะแทะหรืออะไรไม่รู้
ไม่คือมาบ้า เหมือนโจรไม่รู้จะขโมยหรือเปล่าแล้วก็ตัดเสร็จแล้วโยนไปอีกบ้านหนึ่งซึ่งมีหมาอีกพันหนึ่งอยู่
อืม
หมาก็แทะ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 
น่ากลัวมาก คือคนเจ้าของเขาร้องไห้ใหญ่เลยแบบว่า
ขาไปก็
ไม่มีค่ะ
ท้องเลย
ตัวเท่าเดิม
มันต้องมันต้องคืบกระดึบกระดึบละ
กลับไปช่วยถ่ายอาเฟยลงสักนิดได้ปะ
อย่าอย่าอย่าไอจี
พี่อยากเห็นชุดนั้นมากเลยอะไบร์ท
มันโต มันอ้วนขึ้นไหมอ่ะ
อ๋อลูกพี่
คิดถึงจริงๆนะ
ยิ้มมากเลยนะ
เราก็คุยแบบ